สมาชิกกระโดดขึ้นไปจับขอบบาร์ต่างๆ เขาต้องการโชว์ตัวต่อหน้า classmate ไม่คาดคิดว่าทั้งสองมือจะติดอยู่กับนั้น แล้วก็ไม่สามารถดึงมือออกมาได้ไม่เข้าใจทำไม คุณครูเห็นก็รีบช่วยเหลือ แต่ก็ไม่เห็นผลอะไรเลย สายต่อไป บาร์สองแถวขยับไปในทิศทางแปลกๆ นักเรียนที่ใส่แว่นตรวจสอบภาพของสัตว์ประหลาดทันที โอ้ my god นี่ไม่ใช่บันไดธรรมดา มันคือลูกบันไดปีศาจที่ถูกผนึกมาเป็นเวลาหลายปี ใครก็ตามที่สัมผัสมันจะปลุกมันขึ้นมา และถ้าคุณเผลอปีนบันได มันจะพาคุณไปยังรังของสัตว์ประหลาด ทันใดนั้น พวกเขาก็เห็นปีศาจลูกบันไดกำลังจ้องมองที่ขวดเลนด้วยตาของมันที่โตกลม เริ่มก้าวไปข้างหน้าด้วยหกขา พวกเด็กหนุ่มที่เหลือยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีเวลาแล้ว คุณครูก็ปีนขึ้นบันได เพื่อไม่ให้มันบินไป ตั้งใจจะใช้น้ำหนักของคนจำนวนมากเพื่อยับยั้งมัน แต่จริงๆ แล้วก็ไม่มีผลอะไรเลย ไม่นานหลังจากนั้น บันไดพาทุกคนลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า พวกเด็กหนุ่มกลัวตายจนขึ้นมาได้ จู่ๆก็พบเห็นภาพน่ากลัวอีกอย่างหนึ่ง สัตว์ประหลาดบันไดพาทุกคนขึ้นสูง10,000 เมตร ใครกลัวความสูงคงจะหลุดออกจากวงแล้ว ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะพาไปไหนอีก ตอนนี้เด็กชายตัวอ้วนขี่สัตว์ประหลาดลายขาวไล่ตามอยู่ สี่คนดีใจและมีความสุข ในที่สุดก็ได้เห็นการช่วยเหลือ ดูเหมือนว่ามอนสเตอร์บันไดได้ถูกควบคุมแล้ว แต่พวกเขายังถูกพาไปยังรังของมอนสเตอร์ ไม่คาดคิดว่ากองทัพปีศาจรออยู่ที่นี่มานานแล้ว การโจมตี ระยะ ในหนังสือภาพประกอบกำลังพยายามสร้างกำแพงป้องกัน ไม่นึกว่าจะมีปีศาจมากมายขนาดนี้ แค่พึ่งพาพลังของเย็นไคไม่มีทางที่พวกนั้นจะทนต่อการโจมตีที่กำลังเพิ่มขึ้นนี้ได้ ตอนที่สถานการณ์คับขัน ชายหนุ่มที่สวมแว่นรีบวิ่งขึ้นไป เอาหนังสือภาพประกอบลึกลับนั้นออกทันที พร้อมกับแสงประหลาด ปีศาจร้อยตาปรากฏตัวขึ้นหลังจากด่าเขา ภายใต้การคุ้มกันอย่างสิ้นหวังของปีศาจหลายร้อยตัวและพื้นดินที่เต็มไปด้วยศพ พวกเขาจึงเปิดทางเลือดเข้าไป หนุ่มๆวิ่งไปที่ แห่งหนึ่งในที่ซ่อนทองคำ เมื่อทุกคนเห็นสิ่งนี้ พวกเขากลัวจนหน้ามืดเป็นลมทันที เขาจึงรีบวิ่งไปหลบหลังเสา ขณะที่บางคนกำลังปรึกษาหารือกันว่าจะจัดการกับสัตว์ประหลาดนี้อย่างไร หนุ่มผมยาวคว้าหนังสือภาพสัตว์ประหลาดจากมือครู เขาต้องการจดบันทึกมันลงในสมุดของเขาเอง สัตว์ประหลาดชูมือเล็กๆของมันขึ้นมาตบเบาๆ ทำให้หนุ่มผมยาวแข็งทื่อ หลังจากกินสะพานโค้งพวกมันหดตัวทันที สายต่อไปปีศาจยกมันขึ้นไปในอากาศ เตรียมทำลายสิ่งนี้ให้พัง เพื่อจับเขาไว้ ไม่เพียงเท่านั้น แม้แต่ยามาฮิโกะและปีศาจบันไดก็อยู่ที่นี่ ปีศาจบันไดกำลังดักอยู่ทางซ้ายของปีศาจสิ่งนั้น ทันทีนั้น ปีศาจภูเขาจึงติดกับดักทางด้านขวาอย่างรวดเร็ว ปีศาจร้อยตาใช้กระสุนร้อยตาโจมตีทุกสิ่ง ในขณะนั้น ชายผู้สวมแว่นตาได้หยิบหนังสือภาพขึ้นมาจากพื้นทันที ก่อนที่ทุกคนจะตั้งสติได้ ทั้งปีศาจภูเขาและปีศาจบันไดก็ถูกแช่แข็ง แล้วนั้น สัตว์ประหลาดก็อ้าปากและกินมันเข้าไป ทั้งหมดนั้น สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็คือ สัตว์ประหลาดนั้นได้ครอบครองพลังของซานอย่างทันที สิ่งที่แปลกกว่านั้นก็คือ แม้แต่พลังของสัตว์ประหลาดขั้นบันไดก็ถูกมันดูดซาบเข้าไป ในตอนนี้สัตว์ประหลาดร้อยตาได้สูญเสียผู้ช่วยไปแล้ว ไม่สามารถเอาชนะสัตว์ตัวใหญ่ที่แหลมคมนั้นได้ ไม่ได้ผลก็เลยล้มคว่ำลงไปบนพื้น ในช่วงเวลาสำคัญนี้ หนุ่มใส่แว่นเดินเงียบๆไปที่ด้านหลัง ถือหนังสือภาพสัตว์ประหลาด พึมพำอะไรบางอย่าง สายต่อไป สัตว์ประหลาดได้รับการบันทึกลงในหนังสือ ภาพวาด